หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไอ้โชดใส่เสื้อขาวนี่ไปวะเนี่ย
สอง
โชดไม่ใช่ไป
ข้างหกแล้วกันนะ หกแล้วกัน เอ่อ พี่เอ กำยำหนึ่งสอง อ่ะอย่างนี้เลยหกนะ ผมหกนะ จำได้นะนะแล้วก็ เอ่อเดี๋ยว ประสานกับพระนายเบื้องต้นเนี่ย พอเราไปถึง ราชพฤกษ์เราขนน้ำไปประมาณหมื่นหมื่นขวด เสร็จปั๊บก็ไปถึงที่สะพาน สะพานก็จะมีเรือมารับนะตอนนี้ยังยืนยันอยู่ที่สามลำเหมือนเดิมเมื่อคืนตอนประมาณห้าทุ่มยังยืนยันที่สามลำ
สามลำลำใหญ่ลำเล็กก็ไม่รู้นะ
ก็ยังไม่เห็นเรือ
ไม่เป็นไร
ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเฮดเฮดจะคุยกันอีกทีว่าจะวางแผนยังไงแต่เหมือนพี่ติ๊กบอกว่าโดนแน่นอนรุมสกรรมก็คือเราเข้าใจแต่ทีนี้เนี่ยผมกะว่า พวกน้ำ ของพวกนี้เราจะไว้คราวหน้านะ นะ น้ำเนี่ยถ้าเราให้ได้เนี่ย นะผมกล่าวว่าจะแบ่งเป็นสองส่วน ประมาณสามสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเราพาไปข้าง